กลับมาแล้วนะคะ กลับมาในช่วงที่ สอง ของรายการ Doctor Slim by Doctor Pongsatorn ค่ะ ช่วงนี้อยู่กับอูนะคะ แล้วก็คุณหมอนายแพทย์ ดรพงศธรธัญญาหารค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เราเกริ่นกันแล้วว่าช่วงนี้ นอกจากในช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของสุขภาพอาการท้องผูกกันแล้ว ช่วงนี้ค่ะ สุขภาพดี หน้าก็ต้องเด็กด้วย เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนทวินหาโดยเฉพาะสาว ๆ อย่างเรานะคะ แต่จะว่าไปแล้วหนุ่ม ๆ หลายคนในช่วงนี้ก็บอกว่าเริ่มจะยอมไม่ได้ ในเมื่อฝ่ายหญิงเด็กเราก็อยากจะหน้าเด็กบ้างประมาณนี้เลยนะคะต้องถามถึง
<laughs> ใช่ ครับ
feedback คุณหมอนิดนึงค่ะว่ากระแสเกี่ยวกับเรื่องของการ up หน้าเด็กเนี่ยกระแสการตอบรับเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหด้วยด้วยตัวตัวคอร์สเนี่ยด้วยตัวราคาเองน้องอุ๊บมันถูกมาก
ค่ะ อืม
ถูกมากแล้วถ้าผู้ชมที่จองเข้ามาเราแถมหน้าหวานชุดใหญ่
โอ้โห
หน้าหวานชุดใหญ่ก็ร่วมหมื่นนะไม่ไม่ได้ไม่ได้แถม
ค่ะ
gift set นะไม่ได้เอาตัวกระเปียกกระเปียกมาแถมนะเราแถมของจริงเลย
อื
ของจริงชุดใหญ่ก็ร่วมหมื่นนะ
ม
เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะเราแถมโฟมกันแดดตัวกินตัวอะไรได้สองถุงได้ได้ชุดใหญ่เลย
ค่ะ
นะฮะแล้วตัวเนี้ยอยากทำอะไรเราทำให้หมดเลยแล้วเราดูปัญหาว่าเออเป็นยังไงตรงไหนมันด้อยไปเราก็ไปเติมตรงนั้นอย่างเช่นตาหวานก็อยู่ในคอร์สนี้ด้วย
อืม ค่ะ
ฝังเข็มให้ตาหวาน
อื
นะเราก็ up ใต้ตาบางคนใต้ตาโบใต้ใต้ตาโบเรา
ม ค่ะ
up ขึ้นมาได้
โอ้โห
บางคนร่องแก้มน้องอู้ร่องแก้มมีปัญหา
ใช่ใช่ใช่ร่องแก้ม
ร่องแก้มบางคนร่องน้ำหมากร่องน้ำหมากมีปัญหาบางคนแก้มห้อย
ค่ะ ค่ะ
นะบางคนอยากมีมีมีเนี่ยเขาเรียกกรามใช่ไหมกราม
อยากจะให้หน้า
ให้สวยๆ
V shape อะคะ
คมๆอะไรพวกนี้นะ
อ๋อ
เหนียงเหนิงพวกนี้เราเราจัดการให้หมดอยู่ในคอร์สนี้เลย
โอ้โห นี่ไงกระแสดีมากๆเลย
โอ้โหดีมากๆคนคนชอบมากๆ
ค่ะแต่ว่าแน่นอนคุณหมอคืออย่างนี้ค่ะ อุเชื่อว่าแฟนรายการประจำเนี่ยก็น่าที่จะติดตามรับชมรายการแล้วก็เห็น
ครับ
step ของแต่ละสัปดาห์อยู่แล้วนะคะว่าเรามีความนำเสนออะไรบ้าง
ครับครับ
มีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง
ครับ
แต่ว่าจุดหนึ่งค่ะ ที่เราต้องพูดถึงเผื่อสมาชิกใหม่ๆที่แวะเวียนเข้ามานะคะ
ครับ
ต้องถามเลยว่าการ up หน้าเด็กของคุณหมอเนี่ยใช้วิธีการยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้างคะ
คือด้วยด้วยตัวหมอเองหมอเป็นนายแพทย์แล้วหมอก็เรียนทางด้านความงามมาการใช้โบท็อกซ์การใช้ฟิลเลอร์การฝังเข็มไหมการร้อยไหมใช้ฝังเข็มแพทย์จีนการทำเข็มน้ำอะไรพวกนี้มันเทคนิคทุกอย่างเป็นเทคนิคผสมผสาน
ค่ะ ค่ะ
เทคนิคผสมผสานที่แต่ละคนมาหมอก็ทำไม่เหมือนกันหมอจะนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆนั่งจ้องหน้ากันฟังเพลงเบาๆแล้วก็มองหน้าเขาว่าเขาทำยังไงถึงจะสวย
อืม ค่ะ อ๋อ
แต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะอุ๊ไม่มีสูตรสำเร็จนะฮะของหมอพงศธรไม่มีสูตรสำเร็จว่ามาอย่างนี้ปุ๊บจะต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มี
ต้องดูหน้าคน
ต้องดูหน้าคนดูสุขภาพเขาเอาอย่างบางคนปัญหาสุขภาพหมอทำสุขภาพแถมไปเลย
ค่ะ
แถมให้ด้วยก็คือใช้ฝังเข็มไหม บี เค เอ็ม นะฝังสุขภาพเขา ฝังสุขภาพเขาขึ้นมาปุ๊บคือถ้าสุขภาพสวยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันง่ายน้องอู
อ๋อเอาง่ายๆว่าดูสุขภาพก่อนถ้าเริ่มต้นสุขภาพของคุณไม่ดีเนี่ยจะต้องมีการฟื้นฟูสุขภาพขึ้นมา
ดูดูด้วย ต้องต้องฟื้นสุขภาพด้วย
ก่อนเลย
แล้วหมอใช้เทคนิคที่ไม่ต้องมาบ่อยแล้วแล้วเราต้องการให้คอร์สเนี้ยสำหรับผู้ที่อยู่บ้านไกลเราเห็นผลไวมาปุ๊บให้จบเลย
ค่ะ อืม
จบเลยภายในวันนั้นแล้วจะมาอีกมาอีกครั้งหนึ่งหมอแถมแถมให้อีกครั้งหนึ่งด้วยอะไรประมาณนี้ถ้ามาได้ถ้ามาไม่ได้คุณก็สวยสวยแล้วนะก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจมากแล้วเขาก็ไปบอกต่อไปบอกต่อไปบอกต่อรวมทั้งลดความอ้วนด้วยนะฮะคอร์สลดความอ้วนหมอก็จะมีคอร์สผอมด่วนอะไรพวกนี้
ค่ะ อืม
พยายามทำให้อยู่ใน concept นี้คือคุณไม่ต้องเสียเวลามาบ่อย
อืม
ซึ่งถ้าเมื่อก่อนโอ้ต้องมาทุกอาทิตย์บางทีมาลำบากถูกไหมแล้วช่วงนี้ก็ดูฝนนะหมอทำให้จบภายในวันเดียวแล้ว happy มากคนไข้ happy มาก
แสดงว่าก็ต้องดูแต่ละคนนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะซึ่งแต่ละคนก็น่าจะมีปัญหาแตกต่างกันก็จะรักษาให้ตรงจุดว่างั้นนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะพูดถึงคุณหมอพงศธรแล้วก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการฝังเข็มแพทย์จีน
ครับ ครับ
ทีนี้การทำหน้าเด็กเนี่ยนะคะแน่นอนองค์ประกอบคือนอกจากในส่วนของร่างกายที่มีการฟื้นฟูแล้วก็ต้องมีการฝังเข็มที่หน้าอู้ต้องถามเลยว่า
ครับ
ฝังจุดไหนยังไงบ้างคะคุณหมอ
อ๋อคุณน้องอู๋อยากดูจุดใช่ไหม
ค่ะ ใช
นี่เล่ยอ่ะเราเราให้ดูจุดกันทำเป็นสไลด์
อ่าให้คุณผู้ชมได้ดูได้เห็นด้วยนะคะ
สไลด์โชว์เลยนะฮะนะเห็นไหมฮะเห็นจุด
นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูจุดต่างๆนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาฝังเข็มหน้าเด็กเนี่ยต้องฝังจุดไหน แล้วก็พอฝังไปแล้วเนี่ยมีการทำงานยังไงบ้างถึงทำให้มีการเหมือนกับอัพหน้าเด็กขึ้นมาได้
ครับ
นะคะเดี๋ยวไปชมภาพกันค่ะ
นะมาชมภาพเลยฮะนะเห็นไหมผ้าโอ้จุดมันแบบเป็นพันๆจุดบนใบหน้าถูกไหมฮะ
จะฝังมั่วซั่วไม่ได้นะคะ
มัวซั่วไม่ได้ฮะมันต้องมีที่มาที่ไปแล้วก็ดู
ค่ะ
ดูงบประมาณของคนไข้ด้วยว่างบประมาณเขาประมาณไหนเราควรจะทำอะไรเท่าไหร่ไอ้คอร์สหน้าเด็กที่ว่าจาก
ค่ะ
แปดหมื่น กว่าบาทลดเหลือ สี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยซึ่งเดี๋ยวปลายเดือนนี้ไม่ได้แล้วนะพอเดือนใหม่เนี่ย
อืม ค่ะ
<laughs> ขอขอเพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง
อืม
นะมันมันมันถูกมากฮะแล้วแถมยาหน้าหวานด้วยอะไรด้วยนะเหลือ
ค่ะ
สี่หมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ
อืม
ถ้าคุณจองเข้ามานะครับนี้หลักการง่ายๆเลยน้องอู
ค่ะ
หลักการเป็นไงคนเวลาคนอายุมากๆเนี่ยหางตาจะตก
คือมันห้อยทุกอย่างทุกส่วนนะคะแก้มห้อยตาตก
<laughs> นี่ยังไม่แก่กันนะ <laughs> พูดได้ขนาดนี้เลย
ใช่ คือจริงๆเราเคยเห็นสภาพคนเนี่ยคะเอาคนใกล้ตัวก่อนอย่างคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฮะ เออ
คือพอเราเริ่มอายุเยอะ หรือแม้กระทั่งอูเองก็กลัว คือมันจะรู้สึกว่าหางตาตก
ฮะ
แก้มห้อยลง
ใช่ครับ
มุมปากก็ตกลงอะไรอย่างนี้
ใช่ครับมุมปากตกแล้วมันโง่เฮงมันเสีย
ค่ะ ใช
เว่ลาไปไหนมาไหนมันมันหน้ามันเศร้าอ่ะมันหมองอ่ะรวมทั้งเสินเสินของตา
ค่ะ อืม
เสินคือจิตใจจิตใจที่มันส่อมาในแววตาของคนถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออยู่ในคอร์สตาแบ๊วของหมอนั่นเองตรงนี้มันจะมีจุดที่ไปเสริมเสินของตาขึ้นมาให้ตามันแบ๊วมันหวานออกมาคือตาคุณเนี่ยเวลาอายุมากๆมันจะเศร้ามันจะ
อ๋อ ค่ะ
drop ดูเหมือนเหมือนแบบไม่มีอนาคตไม่มีความหวังที่จะอยู่ต่อไปในชีวิตนั่นคือ วัยมันไปละถูกไหมฮะมันก็จะเศร้าหางตามันก็จะตกพวกนี้เรา
ค่ะ
up ขึ้นมาหมดเลย
อืมก็จะฝังบริเวณจุดจุดที่ตาเหรอคะ
จะมีจุดท่องจีเหลียวแล้วโทไปที่ซุยกู่ตรงนี้จุดหลักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะหลักการคือยังไงฮะหลักการคือเวลาที่เราอายุมากแล้วเนี่ย เราอ่อนแอเรามีความอ่อนแอถูกไหมอ่อนแอทางจีนเรียกว่าชี่ไตมันพอง
อืม
ไตคือทุนของร่างกายทุนที่หนึ่งที่เราเกิดมาตั้งแต่เด็กๆพอเราอายุมากปุ๊บไอ้ตรงนี้มัน drop ไปมันหายไปหายไปนั้นการที่เราเจอลมอย่างเงี้ยนะหน้าฝนลมเยอะเจอความเย็นชื้นเจอความร้อนเมืองไทยร้อนชื้นถูกไหมเข้ามาปะทะที่หน้าปุ๊บหน้าเราจะหมองได้ง่าย
ค่ะ อ๋อ
นะหลักการคือเราเอาจุดพวกนี้มาระบายลมระบายไฟออกไป นะระบายลมระบายไฟออกมาแต่ต้องยอมนะยอมมีรอยเขียวรอยเข็มบ้างนะฮะฝังเข็มต้องมีอยู่แล้วนะครับพอระบายไปปุ๊บพอทำปุ๊บคุณมาเลยอ่ะทำปุ๊บเอากระจกส่องให้ดูเลยข้างซ้ายข้างขวามันก็มาเลย
จริงๆแล้วคุณหมอมีพอจะมีเคสที่เป็นตัวอย่างไหมคะ
มันก็มาเลย ดูไหม ดูไหมฮะดูดูดูไหมฮะ
อ่าอยากเห็นค่ะเผื่อคุณผู้ชมจะได้เห็นเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาทำจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือน้อง
ค่ะ
น้องคนนี้ต้องบอกก่อนน้องน้องคนนี้น้องเข้ามาก่อน น้องเข้ามาก่อนวันนั้นเย็นวันเสาร์หมอจำได้เลยมาคุยก่อนมาคุยเพลินๆวันวันนั้นหมอก็เหนื่อยเลยนะเขามาประมาณหกโมงเย็นก่อนเขาก็มาลดความอ้วนน้องของน้องคนนี้นะฮะมาลดความอ้วนปุ๊บอีกไม่กี่วันพาพี่สาวกับน้องสาวอีกคนหนึ่งมา
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อคือคือน้องสาวมาทำก่อน
เท่าเท่ากับมาเป็นทีมเลย แต่มาทำก่อน
แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
แล้วพอเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าน้องสาวดีขึ้นปุ๊บพี่สาวกับน้องสาวอีกคนนึงก็เลยมา
พี่สาวกับน้องสาวมา มาเลยแล้วซื้อคอร์สแบบเต็มๆเลยนะฮะซื้อคอร์สทำนู่นทำนี่คือมั่นใจมากว่าทำแล้วลดความอ้วนก็ลงจริง
อ่า ค่ะ ค่ะ
สวยคุณก็สวยจริงเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์เขาเลยนะฮะ
อืม อืมอ่าลองดูนะคะ
มีสองคลิปนะฮะ
อันนี้ฝังฝังเข็มตาแบ๊ว
ทำทำไปละคือ up หน้าเลยหมอหมอจัดเวลาจัดจัดหมดเลยอยู่ในงบประมาณที่คุณสามารถทำได้
อ๋ออัพหน้าเด็ก ค่ะ ค่ะ
นะมีมีมีเสียงไหมฮะ
เดี๋ยวลองชมกันนะคะ
มุมปาก
อ่ะเดี๋ยวเพลงใหม่ค่ะ
มุมปากเป็นยังไง
เพลงใหม่อ่ะเล่นไปเรื่อยกันเดี๋ยวมันมันมันจะกลับมาให้เรา
คุณหมอ
มัน มันปากมันหวานขึ้นนะคะ
อืม พึงพอใจไหมความพึงพอใจประมาณไหน
รู้สึกพอใจค่ะเพราะเห็นชัดเลย
พอใจ เห็นชัดมาก
ทำเสร็จแล้วเห็น
เห็นชัดมาก แล้วอยากชวนเพื่อนๆมาทำไหม
ค่ะถ้าถ้าเพื่อนเห็นก็คงจะถามเดี๋ยวแนะนำอะไรเงี้ยค่ะ
นะฮะโอเคขอบคุณมาก
นะมีมีคลิปหนึ่งนะฮะ
ลองปิดปิดที่
นี่อันนี้ให้ดูเลยพอทำข้างซ้ายไปปุ๊บเราปิดปิดซ้ายขวาให้
ปิด อันนี้ทำ
อืม
ดูเลย
อันนี้ไม่ได้ทำต่างไหมครับ
เราทำข้างซ้ายไป
นี่คือข้างนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
ต่างค่ะ
แต่ข้างขวายังไม่ได้ทำข้างซ้ายทำ
ต่างไหม สวยขึ้นไหมตาหน้าหวานปากยิ้ม
อืมตานี่ก็เปลี่ยน
V shape
เรา
เลย
ตาเปลี่ยน
ดูความพึงพอใจ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่ามัน รู้สึกเหมือนเหมือนมันยกขึ้น
ใช่
นะให้เขา
ค่ะ
สวยไหม
ปิดปิดแล้วก็ดูเลยทุกคนจะหมอจะให้ทำอย่างนี้หมดนะฮะ
ชอบไหม ดีใจไหม
ดีใจ
นะทำข้างซ้ายให้ดูก่อนเห็นไหมฮะ
นะปากยิ้ม
ค่ะ อืม
ห้าที
ตรงนี้ก็เหมือน จะเห็นตรงนี้เยอะขึ้น
นะฮะ
นะฮะ
โอเคเลยค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูคลิปต่อเลยนะฮะคลิปนี้
ทำเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อรู้สึกว่าหน้าเล็กลงค่ะ
นะฮะ
หน้ามันยกกระชับขึ้น
ยกกระชับขึ้น
ใต้ตารู้สึกเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน นะฮะ
หลังทำ
หวานไหม
รู้สึกตาหวานขึ้น
หวานขึ้น
มุมปาก
มุมปากเป็นไงฮะ
รู้สึกว่า ตรงนี้มันยิ้มมัน มันปากมันหวานขึ้นนะคะ
อืม
ปากหวาน
พึงพอใจไหมความพึงพอใจประมาณไหน
รู้สึกพอใจค่ะเพราะเห็นชัดเลย
พอใจ เห็นชัดมาก
ทำเสร็จแล้วเห็นอะไรเงี้ย
เห็นชัดมาก แล้วอยากชวนเพื่อนๆมาทำไหม
ค่ะถ้าถ้าเพื่อนเห็นก็คงจะถามเดี๋ยวแนะนำอะไรเงี้ยค่ะ
นะฮะโอเคขอบคุณมาก
นะฮะอันนี้คือเห็นผลทันที
อืม
ลองปิดปิดอีกปิด
เนี่ย อันนี้อันนี้ซ้ำนะฮะซ้ำ
อันนี้ทำ
โอเคไหมซ้ำแล้วนะฮะ
อ่า คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็ตัวของพี่เขาเองก็รู้สึก
ครับ ครับพอใจ
โอเคพอใจ
พอใจครับ
นะคะแต่ว่าอาจจะยังเกรงอยู่ในช่วงแรกที่ทำเสร็จใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยกล้ายิ้มอะไรมากนะคะ
ยังเกรงอยู่ ใช่ฮะ มันจะตึงแล้วก็เห็นผลทันทีเนี่ยคือ
ค่ะ
ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะแล้วจากนั้นปุ๊บกลับไปบ้านปุ๊บเหมือนหมอพงศธรตามกลับไปบ้านด้วย
อืม
นะไปฝังเข็มต่อที่บ้านอีกประมาณเกือบปีหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วมันก็ยิ่งดียิ่งดียิ่งดีขึ้นยิ่งดีขึ้นยิ่งดีขึ้น
ค่ะ
ค่อยๆเข้าที่เข้าที่แล้วเดือนหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวคุณมาถ่ายรูปนะเราก็เติมมีอะไรเติมเดี๋ยวหมอเติมให้ฟรี
ค่ะ ได้เลยแต่ทีนี้เวลาเราไปทำแล้วนะคะหรือว่ามีการฝังเข็มแล้วเนี่ยผลที่ได้มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะคุณหมอที่เป็นปัจจัย
หนึ่งเดือนได้ เออผลผลที่ได้หนึ่งเนี่ยคุณดูแลมาดีไหมสุขภาพคุณเป็นยังไง
ค่ะ
พื้นฐานสุขภาพโดยรวม
อืม
เป็นยังไงสองพื้นฐานสุขภาพผิวคุณเป็นยังไงถ้าคุณไปโดนสเตียรอยด์มาเยอะๆคุณไปโดนเลเซอร์มาเยอะๆถูกไหมฮะคุณไปโดนเครื่องสำอางเถื่อนที่มีพวกไฮโดรควิโนนพวกกระพวกฝ้าเยอะๆอันเนี้ยลำบาก
ค่ะ อืม อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
หมอบอกเลยใช่ต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะสามเดือนหกเดือนคนอื่นอย่างน้องอูเนี่ยโอเคเห็นผลไวเลยด้วยอายุด้วยอายุการดูแลตัวเองที่ดีถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างถ้าสมมติห้าสิบกว่าหกสิบกว่าที่ไปโดนพวกสเตียรอยด์มาไปโดนเลเซอร์มาเยอะๆแล้ว สุขภาพไม่ดีสุขภาพทางจีนด้วยนะแล้วปัจจุบันด้วยหมอจะตรวจทั้งสองอย่าง
อืม
ถ้าสุขภาพมาไม่ดีลำบากนิดนึง
เอาง่ายๆว่าปัจจัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหนึ่งถ้าอายุยังน้อยโอกาสที่จะเห็นผลมากกว่า
ครับ ครับ มี
คนที่อายุ
ใช่
สี่สิบห้าสิบ แล้วก็สองก็ขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านี้คุณเคยผ่านอะไรมาบ้างอย่างเช่นถ้าเกิดเลเซอร์หรือว่าใช้เครื่องสำอางที่มันไม่หมายถึงว่ามีมีสารที่มันไม่ถูกต้องเยอะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ครับ
โอกาสที่จะเกิดผลที่มันมันในทางที่ดีเนี่ยมันก็จะยิ่งยากกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดแต่อาจจะต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ มาถูกถูกอย่างเช่นคราวที่เราหน้าหวานน้องอุ๊หน้าหวานเราเสนอไป
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วโอ้โหโทรมารับไม่ทันฮะ
อืม
เยอะมากครับโทรมาสั่งเยอะมาก
ค่ะ
เบสิกที่สุดจำจำคลิปน้องคนหนึ่งได้ไหมที่
ค่ะ
ที่เขาโอเคเครื่องสำอางเขาไม่เยอะเขามีอยู่แล้วเขาไม่ต้องสั่งยาหน้าหวานหมอเขาแค่กินตัวกินอย่างเดียว
อืม อ๋อ
ห้าร้อยยี่สิบตัวกิน
ค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน่อยดีไหมคะ
ตัวกิน ดูไหมดูดูดูอันไหนดี
อ่าสำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะหน้าหวาน อาจจะแปลกใจว่าหน้าหวานคือยังไงนะคะ คืออย่างที่บอกว่าหน้ามันจะดูมีออร่า
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็จะดูเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น ทีนี้ดูตัวหน้าหวานค่ะ ตัวนี้จะมีเป็นเซต
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหมอมีเป็นวิดีโอเลยดีไหมให้ให้น้องให้น้องก็พูดอีกทีหนึ่ง
อ้าว เป็นวิดีโอเหรอคะ อ่าได้ได้ได้ค่ะ
ให้น้องก็พูดอีกทีเลยว่าเขาเขามาซื้อก่อนถุงเดียว
ค่ะ
โดยที่เราส่งไปรษณีย์ไปถุงเดียวห้าร้อยยี่สิบเองแล้วมีค่าจัดส่งอีกร้อยหนึ่งหกร้อยยี่สิบแล้วจากนั้นปุ๊บเขาพาพี่สาวมาเลย
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
นะแล้วมามาซื้อมาทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลยนะน้องคนนี้น่ารักมากนะครับมีเสียงด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดู
มาจากรัชดาค่ะ
รัชดานะฮะแล้ววันนี้พาใครมาด้วยฮะ
พาพี่สาวมาค่ะ <chuckles>
อ่านะฮะแล้วก็ได้ได้ได้ใช้บริการอะไรของคลินิกบ้างฮะ
อ๋อ ทานยาเนี่ยค่ะคุณหมอ ทานยาหน้าหวานคุณหมอแล้วก็ทานไปประมาณสักยังไม่ถึงเดือนดีอะค่ะเพื่อน
หน้าหวานนะฮะ ครับ
ๆ ที่เจอกันทุกวันเนี่ยค่ะ ก็ก็ถามว่า
อ่า
"ไปทำอะไรมา ทำไมแบบตัวเป็นออรามาก
โอ
ตัวขาว " ซึ่งแบบเราก็ไม่ได้รู้ตัวเองนะคะ
้
ก็คือแบบเราก็แบบปกติของเรา
อ่า
อย่างเงี้ย แต่ว่าคนทักจนแบบเยอะมาก
ครับ เยอะมาก
เยอะมากค่ะ แล้วก็บอกว่าแบบ "อุ๊ย ทำไมแบบมัน มันขาวมาก มันเป็นออราค่ะ ไม่ได้ขาวแบบกระดาษนะคะ แต่ขาวแบบสว่าง
ฮะฮะ
ๆ อะค่ะ คือตัวสว่าง
ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกค่ะ แล้ววันนั้นก็เดินไปกลางแดดกัน
อืม
ก็รู้สึก อุ๊ย เออ จริงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ดูรู้สึกว่าแบบตัวเองขาวจริง
อ่า
ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือมันออรามันออกมั้งคะ
อืม
แล้วคนถามกันเยอะ
ครับ
เยอะมากๆ คือทานไปแบบ
อืม
ไม่ ยังไม่หมดถุงเนี้ยดีนะคะ คนก็เริ่มทักแล้วอะค่ะ
ฮะ
พอเริ่มแบบ
ฮะ
พอเริ่มเดือนที่ สอง อะค่ะ ประมาณเดือนครึ่งอะ
ครับ อืม
อันนั้นน่ะคือคนถามเยอะมากๆ
โอ
ว่าแบบ
้
ทำไมขาวตัวใสไปทั้งตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยอ๋อ
ม
นึกว่า เออ กินยาคุณหมอจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติก็ไม่ค่อยทานวิตามินอะไรอยู่แล้ว
อืม
ไม่ชอบ
ครับ ไม่ชอบทาน
ใช่ค่ะ แต่พอแบบลองของคุณหมอ เพราะดูรายการทางเคเบิลน่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็แบบรู้สึกแบบ เออ ๆ ฟังคุณหมอแล้วแบบโอเคอะ ก็เลยลองสั่ง โทรมาสั่งซื้อ
อืม ได้
แล้วก็ลองไปทานดู
โอเคนะครับอยากจะบอกไปถึงคนที่ยังไม่ได้เคยมาไหมฮะ
ก็ต้องลองมาดูค่ะ รับประกันว่าดีจริง
ฮะ
ๆเพราะยังชวนพี่สาวมาจากอุตรดิตถ์เลย
โอ้ อา
เพราะว่าแบบของคุณหมอที่แบบ เหมือนไม่ต้องกลัวเรื่องธุรกิจหรือราคาอะไรอะค่ะ คือมั่นใจได้ว่า
ครับ
คือดีจริง ๆ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างนะคะสำหรับผู้ใช้จริงดีกว่านะคะสำหรับในส่วนของยาหน้าหวาน
นะฮะ ผู้ใช้จริงตัวจริงเลย
จริงๆยาหน้าหวานจะมียากิน
มียากิน
แล้วก็จะมีเป็นเซตทา
เป็นเป็นเซตด้วยมีเซตเซตเล็กแล้วก็มีเซตใหญ่แล้วก็มีใหญ่พิเศษนะแล้วก็ถ้าถ้าบางคนที่อย่างเงี้ยอย่างน้องคนเนี้ยเขาก็สั่งเฉพาะกินก่อนถุงหนึ่งก็คือห้าร้อยยี่สิบเอง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะถุงหนึ่งก็คือห้าร้อยยี่สิบอันนี้เป็นเซตใหญ่ เซตใหญ่เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
เซตใหญ่จะมีตั้งแต่โฟมล้างหน้า
โฟมล้างหน้ามีกันแดด
มียา ค่ะ แล้วขวดสีทองนั้นคือ
ขวดสีทองนี่ทากลางคืนกระตุ้น
ทากลางคืน
collagen ขึ้นมากระตุ้นได้จริงฮะน้องอูสามเดือนหกเดือนลองเคาะแก้มดูมันหนาขึ้น
ค่ะ อืม
หนาขึ้น collagen มันขึ้นมานะด้วยด้วยหมอใช้ความรู้ที่เรียนมาแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานประมาณยี่สิบปีเนี่ย
ค่ะ อืม
ในการวิเคราะห์ว่าเอ้ยมันจะต้องยังไงคือแต่ละตำราเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราใช้หลายตำรารวมกันแล้วจนเป็นสูตรอันนี้ขึ้นมาว่าตรงนี้นะไปรับกับตัวนี้นะแล้วมันเทียบเท่าเลเซอร์เลยน้องอู
ค่ะ โอ้โห
เทียบเท่าเลเซอร์เลยเราไม่ต้องไปเสียเงินเลเซอร์แล้วหน้าหน้าไม่พังด้วย
ค่ะ อ่า ก็คือจะมีชุดเล็กชุดใหญ่ก็โทรมาสอบถามได้ใช่ไหมคะ
นะ หน้าไม่พังด้วย แล้วบางคนที่เขามีเครื่องสำอางอยู่แล้ว
อืม
นะมีเครื่องสำอางอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้ซื้อชุดนี้ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช เอ
ค่ะอืม
ขวดหนึ่งใช้ได้หนึ่งชาติ
โอ้โห
ขวดหนึ่งใช้ได้เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งใช้หนเดียว
นานมากใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วห้านาทีล้างออก
อ๋
อาทิตย์หนึ่งหนเดียวแล้วห้านาทีล้างออก
อ
สามพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วเราแถมยาหน้าหวานเม็ดเขียวให้หนึ่งถุง
อ่า อันนี้คนที่มีครีมอยู่แล้ว
มีครีมอยู่แล้วที่
บางทีก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเปลี่ยนนะคะ
ใช
ก็ใช้ชุด่นี้ได้
ใช่ บางทีสาวๆเนี่ยซื้อเก็บในตู้เย็นเยอะ
ค่ะ ค่ะ
หมอแนะนำเป็นชุดนี้แล้วพอครีมคุณหมดปุ๊บคุยคุยคุยค่อย คุยค่อยคุณค่อยสั่งชุดใหญ่หรือว่าชุดใหญ่พิเศษไปใช้ก็จะมีตัวออกซิเจนเข้าไปเสริมตัวกิน
อ่า ค่ะเนี่ยแหละก็เป็นเซตที่หลายๆคนถามหานะคะ
นะครับ
เอาล่ะในช่วงนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกระแสอัพหน้าเด็กวิธีการทำหน้าเด็กตาหวานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อข้องใจ ไม่ใช่แค่ความสวยความงามอย่างเดียวนะคะ จะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้ที่คิดว่าศาสตร์แห่งการฝังเข็มน่าจะช่วยได้โทรมาปรึกษากันได้เลยค่ะ รวมถึงเดี๋ยวจะกลับมาตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส กันด้วยนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ